อะไรฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงคือผมอ่ะผมจะเซ็ตผมให้หล่ออะครับพี่ถ้าผมไม่มีน้ำยาเซ็ตผมครับ
อะไรขึ้น มันหล่ออยู่แล้ว ตอนนี้เราหล่ออยู่แล้ว
ครับ
จริง
ผมได้ครับพี่ได้ครับคุณพี่เต๋อผมขอโทษด้วยครับ
ขอไม่ต้องขอโทษ
ผมขอโทษด้วยครับ
เฮ้ยไม่ต้องขอโทษขอโทษทำไม
ผมขอโทษด้วยพี่ผมขอโทษครับผมก็รู้ครับพี่แต่แบบว่าแป๊บนึงนะพี่ขอแป๊บนึงนะผมฟูมันต้องเป๊ะตลอดครับพี่ผมต้องเป๊ะตลอดครับแป๊บนึงนะ
อ๋อ อืม ได้ได้ได้ อ๋อเข้าใจเป็น perfectionist ไงเราต้อง perfect ใช่ไหมล่ะทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ครับพี่เต๋อผมขอโทษครับ
อ่า เรื่องอะไรอ่ะขออ๋ออ๋อจะเซ็ตผม
ขออนุญาตนะครับแป๊บนึงแป๊บนึงใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมไม่มีน้ำยาเซ็ตผมครับ
อ๋อ อ๋อโอเค เออ
ทุกวันนี้ผมก็ไอ้นี่ครับพี่เต๋อ
ยังไงฮะ
ผมก็ใช้น้ำเปล่าครับเซ็ตผม
อ๋อ
ขออนุญาตเซ็ตผมนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ได้ใช้น้ำเปล่าอ๋ออ๋อได้ได้ได้
ผมไม่มีสเปรย์เซ็ตผมครับผมไม่มีสเปรย์เซ็ตผมผมไม่มีเงินซื้อครับสเปรย์เซ็ตผม
เชื่อไหมตอนเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันหนึ่งเราก็ต้องมีงาน
ผมใช้น้ำเปล่าเซ็ตผมครับ
เอออ่านะเออมันนะ เราวันหนึ่งเราก็ต้องมีงานมีแบบอะไรของเรานะ
ใช่ครับตอนนี้ผมก็แบบว่า
อืม
ผมก็หา contact แบบว่าเรื่องเซ็นสัญญาอยู่อะครับ
อ่าอยากไปอยู่ที่ไหนเรามีคิดไว้ในใจไหมอยากไปทำอะไรเล่นอะไร
ผมคิดไว้ต้องนานแล้วครับแต่แบบว่าต้องส่ง
อืม
comp card ไปอะครับผมโทรไปแล้วอะครับ
อ่า ครับส่งไปไหนเอ่ย
ใช่ครับ
ส่งไปที่ไหนบ้าง
ส่งไปที่ผมไม่อยากพูดชื่อบริษัทอะครับ
อ๋อได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งก็จะต้องมีคนที่เขาเห็นในตัวเราแหละหรือว่าเราก็ต้องมีเจอเส้นทางในชีวิตเราที่เราได้ทำอะไรที่มัน
แต่ ผมโทรไปแล้วครับแต่ต้องให้ส่ง comp card นะครับแต่ผมว่าจะถ่ายรูปทำ comp card ก่อนครับ
อ๋ออ๋อเรายังไม่มี comp card ใช่ไหมทำก่อนเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำก่อนเลย มันในวงการ comp card
ยังไม่ได้ทำ comp card ครับแต่ผมจ่ายครับขออนุญาตเซ็ตแป๊บนึงนะ
ครับเออเซตไม่เสร็จสักทีนะเออ
ขออนุญาตแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่า ดีได้ได้ได้เออเออ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ได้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 อะไม่ถ้าขออนุญาตขนาดนี้ก็นั่งทำ comp card ไปเลยตอนเนี้ย เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
ระหว่างเนี้ยนั่งทำไปเลย comp card อืม
ต้องถ่ายรูปครับเดี๋ยวผมไอ้นี่ครับจะเก็บเงินไปถ่ายรูปทำ
อ๋อ
comp card ให้ดีเลยครับ
โอ้ดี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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับอะไร
เพราะผมก็รู้ระบบเหมือนกันครับ
อืม
เวลาแบบว่า ยังไงอะครับทางสังกัดอะเว
อืม
ลาส่งรูปครับให้เจ้าของงานอะเลือกงานเป็นพรีเซนเตอร์งานละครครับเขาก็ต้องใช้เลือกเจ้าของงานเขาก็ดูจาก comp card ครับ ก็ดูจาก comp card ครับทางต้นสังกัดครับเขาก็ต้องเนี่ยครับส่งงานไปทางเจ้าของงานเจ้าที่ผู้ว่าจ้างอะเขาต้องใช้
ใช่ ใช่
comp card ครับส่งไปแล้วทางผู้ว่าจ้างอะครับเขาจะคัดเลือกจาก comp card อีกทีหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ comp card ก็สำคัญการแสดงก็สำคัญไงบางทีต้องส่งเทป
ใช่
casting ไปด้วยไง
ใช่ครับใช่ครับ
อืม อืม
ส่งไปทางไอเนี้ยครับ
ทางไหนทางไหน
จะอย่างนี้ถูกไม่ใช่ถูกใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกก็คือถ้าเรารู้ว่าที่ไหนเขาจะมีประกาศรับสมัครอะไรเงี้ยส่งไปเลยส่งไปก่อนส่งไปทิ้งไว้อย่างน้อยให้แบบให้เขาคุ้นๆหน้าเราอะไรเงี้ย
แต่ ผม อ๋อครับแต่ผม